มาจากพวกเธอ คลิปนี้จะพาพวกเธอไปโกยเงินดอลลาร์เอาเปล่า ถ้าเอาละพิมพ์เลย เอาด้วยค่ะ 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 แบบนี้ ฉันเป็นสายมายอ โอเคว่า เพราะฉะนั้นเธอพิมพ์มาเถอะชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาด้วยค่ะ เนี่ย แค่นี้แหละ ซื้อมาทำคอนเทนต์ ทำคลิปให้พวกเธอเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอาเป็นว่า คลิปนี้นะคะ มือใหม่ที่ยังไม่ได้ทำสักที คิดแล้วคิดอีก คิดอีกเนี่ย บ๊อบก็อยู่เท่านี้พวกเธอ <laughs> แต่ Step-by-Step เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันสตาร์ทแบบครูป๊อป โอเคปะ ฉบับครูป๊อปเลย โอเคปะ เอาแบบว่าง่ายๆ easy easy เลย ถ้าเอาด้วยบอกเอาค่ะ แบบนี้เดี๋ยวเจอกัน ไปดูกันว่าทำอะไรบ้างยังไงบ้าง อ่ะ step แรกก่อนนี่นะ เราจะไปหาเงินดอลด้วย Etsy 2025 อัปเดตแล้ว 2025 เราจะใช้ AI เราจะใช้ chatgpt โอเคป่ะ หลายคนก็จะแบบครูไม่ได้ ฉันต้อง energy ประมาณนี้แหละ คือถ้าฉันมาเอื่อยๆเหนื่อยๆ พวกเธอไม่ตื่น <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่า step แรกก่อน ใช้ chatgpt คิดหาสินค้าให้อัตโนมัติ อันนี้ง่ายแล้วนะ คือทุกครั้งเนี่ย ตอนนี้ยุคเนี้ย 2025 อย่าคิดเอง เราอ่ะมี step มีเครื่องทุ่นแรง มีผู้ช่วยที่อัจฉริยะมาก เพราะฉะนั้นใช้ให้คุ้ม โอเคป่ะ คุณก็กลับไปใช้ เนี่ยแชทนี้ เอ้ย prompt นี้ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ prompt ไว้ให้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะ อ่ะ แล้วก็เอา prompt เนี้ยไป เปิด chatgpt เริ่มต้นสักที แล้วบอกว่าคิดแทนให้หมดเลย ได้ชื่อได้ไอเดียได้คอนเทนต์ได้ครั้งเดียวทุกอย่าง แล้วก็เลือกจ้ะ เลือกหนึ่งไอเดียที่เราเริ่มต้นได้ง่ายๆ เริ่มมาก่อน อะไรก็ได้ เลือกมาก่อน อ่ะ step ถัดไปพอคุณได้แล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มไปถึงตอนสร้างสินค้าใช่ไหม สร้างสินค้าสร้างไฟล์เนี่ย แล้วแต่เลย แล้วแต่ไฟล์ด้วยว่ามันไม่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวป๊อปจะมาสอนนะ แต่พวกคุณต้องพิมพ์คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะ เดี๋ยวป๊อปมาสอนเริ่มต้น Product Easy Easy ง่ายๆ จากApple Watch Wallpaper ที่ป๊อปทำไปแล้วอะ มันง่ายมาก เพราะฉะนั้นถ้า step แรกได้สินค้าได้ไอเดียได้อะไรแล้ว ยังไม่รู้จะเริ่มยังไง ไป step 2 แล้วก็รอไปดูคลิปถัดไป แต่คลิปนี้ต้องคอมเมนต์ก่อน ไม่คอมเมนต์ไม่มีคลิปถัดไป โอเคป่ะ <laughs> อ่ะ เสร็จแล้วแต่ถ้าคุณโอเค get หมด หรือว่าจริงๆทั้งหมดที่บ๊อบ อยู่ในเนี้ยบ๊อบสอนหมดแล้ว คุณ search หาต่อได้เลยเนี่ย affirmation card digital planner e-book แล้วก็ template ก็มีสอน เพราะฉะนั้น ทำเถอะ เอาสักอย่างหนึ่ง เอาสักอย่างหนึ่ง ถ้า product ที่มันไม่ได้เคยสอนเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไม่ได้ ก็เว้นไว้ก่อน เอาที่มันเริ่มง่าย ความครูป๊อปแบบ Signature ของฉันคือง่ายๆทำยากๆไม่ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่ได้มาแล้วไอเดียมันไปต่อได้ก็ทำเลยเริ่มต้น แต่ถ้าไปไม่ได้ก็กลับเข้ามาหาก่อนว่ามันทำยังไง อาจจะดูที่ในช่องก็ได้ หรือจะดูช่องสีแดงก็ได้ search เลยครูป๊อปเหมือนกัน หรือถ้าไม่ได้อีกก็ไปเข้าคอร์ส พอคุณจ่ายสตังค์ไปแล้วอะค่ะ คุณจะมีทางลัด คุณจะบังคับตัวเอง คุณจะเริ่มต้นได้ง่ายขึ้นทันที เข้าคอร์สได้เลย คุณจะไปไหน affirmation card หรือว่าคุณจะไป planner แผ่นเดียว หรือคุณจะไป checklist หรือคุณจะไป e-book หรือคุณจะไป coloring หรือคุณจะไป color swatch โอ้ มีหมด ทักไปหาแอดมินได้เลย อ่ะ step 3 พอได้ตัวสินค้าก่อน ต้องทำสินค้าก่อนนะ คราวนี้เราก็มาทำร้าน ร้านเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรเองมากมาย 1 คุณเตรียมสินค้าไว้ก่อน 2 คุณตั้งชื่อร้านให้ chatgpt ตั้งชื่อให้ 3 คุณใช้ tag title description ทุกอย่างเตรียมไว้หมดเลยโดยใช้ chatgpt แม้แต่โลโก้แบนเนอร์ของร้าน Etsy ทุกอย่างคุณให้ chatgpt เตรียมไว้ให้คุณหมดเลย พอคุณมีครบหมดแล้ว มีตัวงานแล้ว มี presentation แล้ว มีชื่อร้าน มีโลโก้ มี tag title description และมี Payoneer แล้ว คุณก็ไปที่ Etsy แล้วก็ไปขอเปิดร้านได้เลย โอเคปะโอเคไหมก็เปิดร้านจริงๆ เปิดร้านก็ทำตาม step ของเขาแต่มี Payoneer ก่อนนะ เปิดร้านตาม step ของเขาเลย เขาจะทำเป็นข้อๆ คุณแค่เหมือนเติมคำในช่องว่างอะ่ะ แล้วก็กดเลือกกดเลือกแค่นั้นเอง อ่ะ step 4อันนี้อยู่ใน step ตะกี้แหละ ที่เราเตรียมกันไว้แล้ว พวก SEO ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้ chatgpt ก็ทำได้หมดแล้ว คุณแค่บอกเขาว่าช่วยทำ title ที่ใส่ SEO สำหรับขายดีที่ Etsy ให้หน่อย เดี๋ยวเขาจะทำมาให้คุณด้วย step 5สุดท้าย อย่าทำแบบนี้ถ้าคุณไม่อยากโดนแบน รูปใช้รูปจากเว็บโดยไม่ได้รับลิขสิทธิ์ โดยไม่ได้รับลิขสิทธิ์ อันนี้หมายความว่าเวลาถ้าคุณไปทำรูป หรือว่าคุณเอารูปที่มันเป็นลิขสิทธิ์มาขาย คุณต้องระวังตัวนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้คำบรรยายต่างๆ tag description title พวกนี้ไม่ต้องไป copy แล้วใช้ chatgpt เลย โอเคไหมแล้วก็ AI ถ้าคุณใช้ก็อย่าจริงๆ มันก็ไม่ควรจะต้องเอามาขายทันทีมาต้องไปใส่ Canva ปั๊บ upscale อะไรอย่างเงี้ยเราระวังด้วยระวังความแบบมันไม่เสถียรของ AI อ่ะ มันอาจจะมีข้อผิดพลาด เพราะฉะนั้นได้มาแล้วก็มันส่วนใหญ่มันจะไม่ได้จบเลยทันที มันก็ต้องเอาไปทำที่ Canva ต่อ ก็แต่สบายๆนะ อย่ากังวลเยอะ บางคนแบบพอพูดปุ๊บจิตตก จิตตกก็ไม่ได้ทำสักที โอเคไหมแล้วก็สุดท้าย แต่ป๊อบเชื่อว่ามือใหม่ไม่ค่อยมีหรอก มือใหม่วันละ list ก็ให้ได้ก่อนเถอะ <laughs> นี่เขาบอกว่าอย่าโพสต์จำนวนมากในวันเดียว เออ ซึ่งจริงๆก็10 list อะได้ คุณไม่ต้องกลัวหรอก มือใหม่ไม่มีโพสต์ถึงวันละ100 list หรอก โอเค เท่านี้แหละ เริ่มต้นได้เลยออก ไม่ต้องคิดอะไรเยอะตอนนี้ สบายๆ ทำชิ้นงานให้ได้ก่อน แล้วก็เปิดร้าน มีแค่2อย่างเองจริงๆอะ มีตัวชิ้นงาน มี presentation แล้วก็เปิดร้าน นอกนั้น chatgpt ช่วยคุณได้หมดแล้ว โอเคป่ะ โอเคไหมจ๊ะ อ่ะ โอเคป่ะ ถ้าชอบอย่าลืม คอมเมนต์ชอบค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะพาทำ product ง่ายๆ easy easy ไปแล้ว บ๊ายบาย